ยินดีต้อนรับสู่งาน Monster Jam Monster Truck Monster Dirt พี่ปื้มมาครับเก็บดิกเกอร์ส่วนทีมน้ำโปรดน้ำเงิน ทีมเอาโตโลโลโก้หรือกระทิงคลั่งนั่นเอง
กระทิง กระทิงลายไฟ
อ้าวพร้อมแล้วแกะกันเลยเรามาสร้างสนามกันเลยโอ้โห
แกเลย เราเราเอาสนามมารวมกันเป็นใหญ่ๆนะ
ใช่เราจะสร้างสนามทั้งหมดบนโต๊ะนี้เลยนะทุกคนวันนี้จะเป็นมหกรรมยิ่งใหญ่เลยอ้าวแกะเลยแกะเลยแกะสวยๆเลยนะกล่องจะได้สวยๆโอ้โหรถกระทิงน้องโปรดออกมายังโอ้ เหลืออะไรเหลืออะไรน้องโปรดเหลืออะไร น้องโปรดได้เครื่องมือมาแล้วเหรอ
นี่ มันได้ปะ
นี่นี่นี่อันของน้องโปรดดึงน้องโปรดดึง โอเครถ
โอ้ย
โอ้รถน้องโปรดมาแล้วมีเครื่องมืออะไรอีกไหม
รถ นี่
มีโอ้ของพี่ปื้มลงมาแล้ว ของพี่ปื้มเขาเป็นกำแพงนะทุกคนของน้องโปรดเป็นอุโมงค์ไฟ นี่ไงพี่ปื้มเป็นกำแพงหูกะโหลกด้วยอ่ะ นี่จริงๆทุกคนนี่
โอ้ย
กำแพงหัวกะโหลก
เพื่อนดูสิมันก็แบบนี้ได้
โอ้เขาเสียบอย่างนี้ได้นะทรายอยู่ในนี้ทรายอยู่ในนี้น้องโปรดเราต้องแกะแบบนี้ ชื่อว
เฮ้ยี
ทราย นี่
ฮ่า
ฮ่าฮ่า
เอ๊ะเหมือนรถเลยอ่ะ
ใช่ อ้าวนี่เราก็เอารถเข้ามาใส่เป็นทรายได้นะทำให้รถเป็นรูปทราย
ดูนะ ดูนะ
โอ้รถ
สายวิทยาศาสตร์
โอ้ทรายวิทยาศาสตร์ครับทุกคน
ครับสายวิทยาศาสตร์
ใช่เฮ้ยเหนียวเหนียวหนืดหนืด เนี่ยเนี่ยเหนียวเหนียวหนืดหนืดแบบนี้เลยครับทุกคนทรายวิทยาศาสตร์
เฮ้ยรถมันจมโอ้ยสวยอ่ะ
<laughs> นี่เก็บสติ๊กเกอร์ของพี่ปื้มโหล้อเลอะโคลนด้วยเอ๊ช่วงล่างโยกได้ด้วยนะ
เพื่อนดูดิ
นี่ ไหนกระทิงน้ำโปรดอ๋อกระทิงไฟ อ๋อ
เล่นเหยียบไฟ
เหยียบไปแบนแต่แต่จมทรายไปเลยนะครับทุกคนรถรถยนต์เก่า
ดูนี่เพื่อนเพื่อน
โอ้เป็นรูปรถเลยโดนบิ๊กฟุตเหยียบทีเดียว
นี่มันได้ก้อนสี่เหลี่ยมแล้ว
อ้าวตรงนี้อะไรครับตรงนี้เขาทำอะไรครับเป็นบล็อกบล็อกนี่ไง
อ๋อ
ทีเดียวเสร็จเลย
เสร็จเลย
นี่เอาเอาขึ้นมาเอาแม่แบบขึ้นมา
นะเอาออก นั่นไงว่าแล้วมันไม่
อ่าโอ้ยหลุดหลุดได้ได้นะปวดลงนี่ เป็นก้อนๆเลย
ก็จะสร้างนะ
นี่สร้างเลย
พี่ปุ้มไปลองกันนะ
ช่วยสร้างกันเลยครับ พี่ปื้มจะได้ไหมจะเป็นแท่ง barrier ไหม ใส่เต็มเลยนะพี่ปื้มนะเขาจะออกมาสวยนะ
เลือดนะ
อ้าวดูกันได้ได้ไม่ได้
เลือดดู ดูคนน้ำปอดในสม
โอเคน้องโปรดสวย โอเคพี่ปื้มแต่ชิ้นเล็กๆทำยากนะทุกคนเขาชอบติดใช่ไหมนี่ไงติดแล้วอะ
อืม
เอายังไงเอายังไงถึงจะเอาออก <laughs> เฮ้ยออกแล้วออกแล้วพี่ปื้มค่อยๆค่อยๆวางแล้วแรกเขากำลังย้อยลงอะยกไว้ยกขาไว้ อย่างนี้นี่ไง
ว้า
อ่ามาแล้วลงสนามคันแรกมาเลย
ให้พี่ปื้มก่อน
อ่าพี่ปื้มก่อนเก็บดิกเกอร์
กันไปก่อน
เก็บดิกเกอร์มาแล้วท่าแรกครับตีลังกาหนึ่งตลบนะครับ มาครับ
มาครับเอาเลยครับเอาเลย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 
ใช่ใช่
เอ บี ซี
มา
เอ บี ซี
น้ำโปรดน้ำโปรดเดี๋ยวเดี๋ยวรอเก็บดิกเกอร์ก่อน สนาม เนินที่สองเก็บดิกเกอร์จะใช้ท่าอะไรครับ
มันใช่ห้าไหม
โอ้ยของจริงเขาไม่มีเขาห้ามชนหุ่น
ขอดู
แม
พวก่เอา
เข้าอุโมงค์ไฟโอ้โหอุโมงค์กระเด็นไปนู่นเลยทุกคน น้ำปวดกำลังสร้าง
เกติเกอร์มาประตูไม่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 เกติเกอร์
รถ ลานจอดรถมือสอง
ตูม
ฮะยังไม่ทันมาดูเลยยังไงครับอ๋อผ่านประตูอ่ะประตูหัวกะโหลกนะครับ ประตูของเขาเองนะครับ อุกกาบาตหล่นใส่มอนสเตอร์ทรัค เขาไม่หักใช่ไหม
นี่ดูไม่เพิ่มมีท่าอืมอืม
ใช่ใช่ใช่ของจริงเขาจะทำอย่างนั้นแหละเขาเลี้ยงล้อ
ใช่ใช่
เขาเลี้ยงล้ออันนั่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 น
อื ม
นี่เขาล้อเลี้ยงล้ออย่างนี้
เขาเขามาอย่างแรงเลยเขาเบรก
อัน เขาเบรกใช่แล้วเขานั่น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 พอเขาจะล้มอย่างนี้เขาก็
แล้ว เออมันจะเจ็บมัน
นั่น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 
เลือดนะ
แล้วเขาบางทีก็จะลงนี้เขาก็เร่งนั่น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 
ใช่เขาจะลงเขาจะลง
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เร่งถอยใช่ไหม อ๋อ ใช่เหมือนของจริงมาก สวยอ่ะทุกคน
บางทีก็กระโดดข้ามรถแบบนี้
คันใหญ่อยู่นะ ใช่
นั่น
<laughs> สนามใหม่สนามใหม่เล็กๆมินิอ้าวพร้อมเล่น
สนามใหม่แล
พร้อม้เลย
ว
กระทิงโตโตโร่ไปเลยเกมดิเกอร์ข้ามหัวไปแล้วอ๋อ
ไอ้จิ๊ก ข้ามมา ลอยขึ้นฟ้า
โอ้โหลอยขึ้นฟ้าไปเลยโอ้ย
ว้า
โอ้ยเกมเกมดิเกอร์ตกสนามโดนหักคะแนนโอ้โห ช่วยด้วยช่วยด้วยกระทิงจมทราย เก็บดิกเกอร์ดึงหน่อยเก็บดิกเกอร์ดึงหน่อย
โอเคโอเค
เก็บดิกเกอร์ดึงหน่อย
อื
อื
ม
มโอเคขึ้นแล้ว
เจมทูนอนมันจะเจมดิ
นี่เรามีรางฮอตวิวมาด้วยนะทุกคน เอาทรายทับด้วยอ้าวโหจะลงได้เหรอ
มันจะเจมมันจะทัด
พังเลยนะ รถจะพังไหมครับว้าย น้ำโปรดบังมาดิลงได้อยู่นะทุกคนโอ้ย
มอเตอร์เจม ขึ้นไฟ อ้าว
สองคันเลยโอ้ยเอ้ย
แล้ววิ่งไปไหนอ่ะเอา
ล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว
นี่แหละ
เดี๋ยวเพิ่มต่อรางเพิ่มครับต่อความยาวเพิ่มครับ
ความยาวจะได้ลง
โอ้หลุดมาหลุดอ่ะพี่เพิ่ม ทรายเขาหลุด เอาตอนนี้เรามีรถแมคโครมาซ่อมสนามด้วยนะครับเรามี
ใช่
รถแมคโครมาซ่อมสนามด้วยอ๋อ
รถแบ็คโฮ รถแบ็คโฮรถแบ็คโฮรถแบ็คโฮ
รถแมคโครมาตักทรายซ่อมสนามครับ อ่า
รถแบ็คโฮ
นี่ตกตัก
เอาด้วย
เอา <laughs> อ้าวตักทรายซ่อมสนามอ้าวนี่เป็นรถที่แบบว่าคอย กู้ภัยรถมอนเตอร์ทรัคเลยนะทุกคน
เฮ้ยเป็นวันดูดิ
ในแบบของจริงแล้วพี่ปื้มเนาะเข้ารถแมคโครคอยยกรถมอนเตอร์ทรัคที่แบบว่า รถพังรถล้อหักหรือว่ารถเกิดอุบัติเหตุ
ไฟไหม้
ไฟไหม้ลากรถเข้าไปเก็บเนาะ รถแมคโคร นี่เอ้าน้องโปรดตักมาเลย ชึบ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 
วิวิวา ตอนนี้เกิดการปะทะกัน
อืม เอ้ยพี่ปื้มลงได้จริงๆ <laughs> ลอยไปใต้นั้นเลยพี่ปื้มทำสนามได้ดีมากนุ่มมากเสียงนุ่มมากวิ่งดีด้วย เข้าไปใต้นู้นเลยอ่ะทุกคน
หนังใหม่ดู
นี่น้องโปรดกำลังสร้างสนามใหม่อยู่เขาเอาไมโครเกลี่ยอยู่นะอยู่ไหมอยู่ไหม
ดู
อ่ะพ่อจับรางมาให้น้องโปรดจะได้รางไม่หลุดอ่ะไปพร้อมแล้วไป ทิ้งดูว้า <laughs> ลอยหน้าเลย
สวยน่า
เอ้ยชนเสา <laughs> สนุกอ่ะ ไปบ้างเข้าไปเร็ว
เวดิก้า
อ้าว ว้า <laughs> ไม่ผ่านอ่าเอาเก็บดิกเกอร์มาลองบ้างครับพี่ปื้ม
รถเด็กกา
น้องเก็บดิกเกอร์อยู่นู่นครับโอ้ยน้องโปรดทำได้
ไหน
ว้าวพี่ปื้มทำได้
เห็นไหมบอกแล้ว
โอ้น้องโปรดไม่ต้องไม่ต้องใส่ทรายครับ
ซ้ำ
ซ้ำเอ้ยไม่ผ่านเขาจะ backflip ไงพี่ปื้มหันผิดทางปะ
เขาจะแบ็ค
หันเนินหันเนินไปอีกฝั่งหนึ่ง หันเนินมาอีกฝั่งหนึ่งใช่ใช้ทางนั้นปะหรือว่าเท่ากัน
แบ็คฟิ
เท่ากันเหรอ
ไปมันต้องเจ็บ
ไปหนึ่งสองสามเว้ยเนินแรกยังไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
เกมดิกเกอร์บ้างเกมดิกเกอร์บ้าง เอ้ยผ่านแล้ว
ไป
ไปเพิ่มจะไปทางนู้นเอ้ยไม่ถึง
ไม่ถึง
พี่ปลื้มเบามาก
เอาใหม่
กระทิงวิ่งดีกว่าเยอะเลยอะ ว้าย
ไอ้นี่ลงเลย
ว้าย สนุกอะลอยขึ้นฟ้าเลยทุกคน
เด้
อ่าดูนะ ลงพร้อมกันเลยเหรอ เฮ้ยอย่า กระเด็นเลย
กระโดดไหม
อ่ะวันนี้เราก็ประมาณนี้ดีกว่านะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
บ๊ายบายสวัสดี
สวัสดีครับ